สวัสดีค่ะสะใภ้ตุรกีแจ๋วก้นครัววันนี้มีสูตรซอส ทาแป้งพิซซ่านะคะทำกันอร่อยๆง่ายๆเลยค่ะไปค่ะ
วันนี้เป็นสูตรซอสนะคะ เป็นสูตรซอสของ พิซซ่านะคะ สูตรอร่อยๆก็ส่วนตัวก็มะเขือเทศสดหมดนะคะ ก็ใช้มะเขือเทศสดที่แช่แข็งไว้นะคะ ประมาณ 2-3 ผลนะคะ แต่เป็นผลใหญ่นะคะ น้ำมันมะกอกค่ะ 49 กรัม เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวจนกว่ามะเขือเทศจะเละนะคะ ตอนนี้ก็ละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้มะเขือเละก่อนนะคะ เรามาทำขั้นตอนต่อไปกัน เดี๋ยวรอดูกันค่ะ ใส่มะเขือเทศค่ะ ซอสมะเขือเทศ 1 ช้อนกลาง คนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อใส่ซอสมะเขือเทศไปประมาณ 2-3 นาทีนะคะ แล้วก็ใส่พริกป่นค่ะ 2 ช้อนชา พริกไทยดำ 1/2 ช้อนชา พริกปาปริก้า 1 ช้อนชา
ขี้ขิกหรือใบทำแห้งค่ะ
เนยนะคะ เนยจืด 1 ช้อนกลาง เมื่อใส่เนยแล้วนะคะ ก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ ให้เนยละลายดีนะคะ พอเนยละลายดีแล้วเดี๋ยวจะใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมตำละเอียด เนยละลายดีแล้วนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ใส่กระเทียมแล้วนะคะ ก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะซอส พร้อมที่จะนำไปราดแป้งทำพิซซ่าแล้วค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบสูตรนี้นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ